มาครับมาครับ เรามาคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราวดีกว่านะฮะ
ไม่ต้องปล่อยร้องอยู่ได้มาโถ
นี่ทำงานนะ
เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะสถานการณ์ตอนนี้นะ หลานสาวของแกลูกสาวของฉันเนี่ยกำลังอกหัก ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นที่มันจะตามมาเนี่ยมันอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ไม่ใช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 ่นะ ก็เห็นบนงอนงอนงอนว่าอยากจะตายกันวะ
ฮะจริงเหรอพ่อ
อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้นะฮะแสนไม่ใช่เด็กที่จะฆ่าตัวตายนะครับเธอมีความมั่นใจมากกว่าที่จะตายง่ายๆนะฮะ
แล้วสิ่งที่แกคิดว่า ควรจะทำที่สุดตอนนี้นะคืออะไร
เปิดแอร์สิ
โอ้ย ไม่ใช่ ต้องสืบหาต้นตอ แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแสนแก้ว
เฮ้ยสินทร เฮ้ยขึ้นมาไงเนี่ย
ผมต้องพบคุณ
นายอยากให้พ่อฉันขึ้นมายิงสองให้ร่วงหรือไง
ผู้ใหญ่ก็อยู่กันข้างล่าง ผมแอบปีนรั้วขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาหาคุณเนี่ย
แล้วมีเรื่องอะไรล่ะ
ผมว่าเราต้องคุยกันดีๆแล้วนะเราต้องคุยกัน ถ้าผมไม่รู้ความจริงผมคงนอนไม่หลับ
อืม แต่บอกไว้ก่อนนะฉันเนี่ยไม่ใช่ยานอนหลับนะที่นายจะมาคุยด้วยแล้วก็ไปนอนหลับฝันดี
ผมรู้แต่ ผมนอนไม่หลับแน่ๆถ้าผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับแสน ทำไมอ่ะ ผู้ชายคนไหนที่มันทำกับแสนแบบนั้น แล้ว แสนทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ ทำไมแสนไม่ระวังตัว
นายกำลังดูถูกฉันนะ
คือ คือผม
ไม่ต้องพูดแล้ว กลับไปเลย เรื่องของฉันชีวิตของฉันมันจะเป็นจะตายก็เรื่องของฉัน
แต่แสน
ไม่ต้องมายุ่งแล้วต่อไปไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกนะไปเลย
โอ๊ย
คุณพี่คะ คุณพี่ คุณพี่คะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แมวมั้ง
แมวหรืออะไรกันแน่คะคุณพี่ ทำไมเสียงมันดังขนาดนี้
ไม่ใช่แมวก็ควายนะ
ควายจริงๆด้วย
ทิพย์กลัวจังเลยค่ะ
กลัวอะไรล่ะ
กลัวว่ายายแสนจะเป็นอย่างทิพย์นะสิ
อืม ไม่หรอกนะอย่าคิดมากเลย นอนซะเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว
คุณเป็นผู้ชายคุณก็พูดได้นะสิไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเนี่ย
ทิพย์ ผมรู้ผมเข้าใจนะว่าตอนนี้คุณกำลังเครียด กำลังกดดัน อย่าคิดมากเลยนะ นอนซะพักผ่อนมากๆลูกในท้องจะได้แข็งแรง นะ
แม่ แม่จ๋า ช่วยแสนด้วย แม่ แสนปวดท้อง แสน แสนอยู่ไหนลูก แม่ แสน แสนอยู่ไหน แสนอยู่ไหนลูกแสนอยู่ไหน ช่วยแสนด้วย แม่ แสนเป็นอะไรอะลูก แสนแก้ว อยู่ไหนลูก
แสนแก้ว แสนเป็นอะไรลูก ช่วยแสนด้วย แสนเป็นอะไร บอกแม่สิลูก แม่ แม่ช่วยแสนด้วย แสน แม่แสนด้วย ไม่
ทิพย์เป็นไรไปทิพย์
ที่ฝันร้ายค่ะ
ฝันว่าอะไรอ่ะ
ฝันว่าใจแสนทองอ่ะ
ทิพย์นี่สร้างเรื่องกันใหญ่แล้วเก็บไปฝันเป็นตุเป็นตะเลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้ล่ะ คุณต้องจัดการอะไรสักอย่างเพื่อลูกของเราอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วผมกำลังเตรียมตัวที่จะจัดการอยู่พอดี
จะทำอะไรคะ
ก็ทำอย่างที่ตะกฤษแนะนำไง สืบหาต้นต่อให้ได้
อืมแสนแก้ว อืม ก็จดถูกแล้วนี่หว่า ลูกจดทองลูกจดปลอม พ่อ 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 แสนชักโกรธแล้วนะ
<laughs> แสนหนูมาแถวนี้ด้วยเหรอ
พ่อตามแสนมาทำไม
ฮะอะไรพ่อไม่รู้เรื่อง
ก็พ่อสะกดรอยตามแสนมา
แล้วหนูมีหลักฐานอะไรเหรอ
พ่อคะก็เห็นอยู่อ่ะ
โอเคโอเคพ่อสะกดรอยตามหนูมา
แสนโตแล้วนะไม่ใช่เด็กๆ
ก็พ่อเป็นห่วงอะฮะ
แสนรู้ค่ะว่าพ่อเป็นห่วง แล้วพ่อก็ยัง เป็นต้นไม้เนี่ย แต่นี่นางสาวแสนแก้วนะคะไม่ใช่เด็กหญิงแสนแก้วเด็กอนุบาลนะที่พ่อจะได้มาตามดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ
ก็ นี่พ่อเพิ่งตามหนูมาแค่สี่ชั่วโมงเองนะยังไม่หมดไม่ครบเลย
เอาเป็นว่าถ้าหนูจะทำอะไรนะหนูจะรับผิดชอบตัวของหนูเอง พ่อห้ามตามหนูเด็ดขาดโอเค
โอเค